แล้วคลิปนี้นะคะผมก็จะมานำเสนอนะคะผมรถที่เขาว่าประหยัดน้ำมันนะคะผมคันที่ 2 นั่นเองที่เหมาะมากๆเลยกับช่วงที่น้ำมันนะคะผมแพงขนาดนี้นะคะผมจะเป็นอะไรนั้นนะคะเราไปชมกันที่ไฮไลท์กันเลย และนั่นก็คือรถ Toyota นะคะผม Revo Smart Cab Prerunner นะคะผม 2.4J ปี 2016 นั่นเองนะคะผมซึ่งคันนี้นะคะผมอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะคะผมอยู่ที่ 15 นะคะผมกิโลเมตรต่อ 1 ลิตรเลยทีเดียวนะคะผมถือว่าค่อนข้างประหยัดน้ำมันเลยทีเดียวกับรถสุดหล่อเท่แถมยังประหยัดน้ำมันคันนี้ด้วยนะคะผมจะเป็นยังไงบ้างนะคะผมกับตัวเครื่องยนต์ตัวภายนอกและภายในนะคะผมเราไปเริ่มกันที่ภายนอกของตัวรถกันเลย ภายนอกตัวรถนะครับผมกระจังหน้าและกันชนหน้านะครับออกแบบอย่างลงตัวสะท้อนสไตล์ที่เหนือใครนะครับผมด้วยเส้นสายนะครับที่สอดประสานกับไฟหน้าระบบควบคุมการเปิดปิดไฟหน้านะครับแบบอัตโนมัติหรือ Light Control System นั่นเองไฟหน้าเป็นแบบ Halogen Multi-Factor นะครับผม พร้อมระบบปรับระดับสูงต่ำนะครับและไฟ Daytime Running Light กระจกมองข้างนะครับผมเป็นแบบโครเมียมพร้อมสัญญาณไฟเลี้ยวกระจกไฟฟ้านะครับเป็นแบบขึ้นลงอัตโนมัติพร้อมระบบป้องกันการหนีบอีกด้วยนะครับผมทั้ง 4 บานเลยทีเดียวแถมยังมีเสาอากาศนะครับผมเป็นแบบ สั้นนะครับผมพร้อมไฟท้ายนะครับผมที่มาพร้อมกับไฟตัดหมอกอีกด้วย มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่านะครับผมเครื่องยนต์นะครับผมดีเซล 2.4 ลิตรให้กำลังสูงสุดนะครับอยู่ที่ 110 กิโลวัตต์นะครับผม 150 แรงม้าที่ 3,400 รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุดนะครับ 400 นิวตันต่อเมตรที่ 1,600 ถึง 2,000 รอบต่อนาทีนะครับผมพร้อมเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับซึ่งอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับอยู่ที่ 15 กิโลเมตรนะครับผมต่อลิตรเลยทีเดียว และในส่วนของราคาของรถ Toyota Revo Smart Cab คันนี้นะครับผมราคาเปิดตัวนะครับอยู่ที่ 700,000 ต้นๆเลยทีเดียว แต่พอมาอยู่กับประเสริฐผลของเรานะครับผมราคาลดลงเยอะมากเลยเหลืออยู่เพียงแค่ 500,000 ต้นๆเท่านั้นนะครับผมและยังดาวนะครับผมเพียง 9,000 บาทเท่านั้นเองครับผมแล้วต่อไปนะครับผมเราไปดูในส่วนของภายในตัวรถกันเลยนะครับจะเป็นยังไงบ้างนะครับเราไปดูกันเลย ภายในตัวรถนะครับผมกล่องเก็บของพร้อมระบบรักษาความเย็นนะครับผมหรือ cool box นั่นเอง ขนาดใหญ่มากเลย บริเวณคอนโซลหน้านะครับผมมีระบบ เครื่องเสียงพร้อม Navigator นะครับผมแบบหน้าจอสัมผัสขนาด 7 นิ้ว รองรับนะครับผมระบบนำทาง T-Connect นะครับผมและการเชื่อมต่อ USB AUX Bluetooth พร้อมลำโพง 6 ตำแหน่งนะครับผมมาพร้อมกับพวงมาลัยนะครับผมปรับระดับได้ 4 ทิศทาง เบาะนั่งคนขับนะครับผมสามารถปรับสูงต่ำได้อีกด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับรถ Toyota Revo Smart Cab นะครับผม Prerunner 2.4 J Plus ปี 2016 นั่นเองนะครับผมถูกใจเพื่อนๆกันหรือเปล่าและอยากบอกว่าคันนี้นะครับเหมาะกับช่วงที่น้ำมันแพงแบบนี้มากๆเลยนะครับผมและนอกจากนี้นะครับผมทางบริษัทประเสริฐผลของเรานะครับผมยังมีโปรโมชั่นนะครับผมต้อนรับเดือนเมษายนนะครับผมสุดพิเศษมากๆเลยนะครับผมนั่นก็คือ1นะครับผมเริ่มผ่อนรถเก๋งนะครับเริ่มต้นที่ 3,000 บาท และรถกระบะนะครับเริ่มต้นที่ 5,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมส่วน2นะครับผมโปรสุดพิเศษเลยครับผมผ่อน 0% นาน 12 เดือนนะครับผมหรือจะเลือกรับเป็นนะครับผมดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับ 2.79 นะครับตลอดระยะสัญญาเลยทีเดียว และ 3 นะครับผมประกันอุบัติเหตุนะครับผมตลอด 24 ชั่วโมงเลยทีเดียว และทั้งหมดนี้นะครับผมต้องจองรถภายในวันที่ 1-14 เมษายนเท่านั้นนะครับผมและต้องเซ็นสัญญาก่อนวันที่ 30 เมษายนนะครับผมก็สามารถเลือกรับโปรโมชั่นพวกนี้ได้เลยครับผม และต่อจากนี้นะครับผมอยากให้เรารีวิวรถอะไรนะครับผมหรืออยากให้เรานะครับผมมานำเสนอรถคันไหนสนใจรถคันไหนนะครับผมสามารถติดต่อได้ที่ประเสริฐผลยูสคาร์ได้เลยนะครับผมเพราะเรามีรถให้ทุกท่านเลือกนะครับผมมากถึง 600 คันเลยทีเดียว และมีสาขาครอบคลุมนะครับผมทั่วภาคอีสานตอนบนมากถึง 20 สาขาเลยทีเดียวครับผมสนใจนะครับผมสามารถโทรได้ที่ 042-513-332 นะครับหรือช่องทางการติดต่อที่ขึ้นให้ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผมต่อไปจะเป็นรถอะไรนะครับผม ติดตามชมได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย และสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ